มีรถที่ขับอยู่ในประเทศทั้งหมด 300 กว่าล้านคัน แน่นอนคงไม่สามารถเปลี่ยนไปได้หมด แต่คิดดูนะ ถ้าเกิดว่าจีนขายใครไม่ได้ แค่รัฐบาลบอกว่าต้องค่อยๆเปลี่ยนเป็นรถพวกนี้ก็มันก็มี demand จะ sustain จริงๆ capacity ของการผลิตของจีนเนี่ยได้ประมาณ 48 ล้านคัน แต่ตอนนี้เขาผลิตแค่ 30 ล้านคัน เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าแค่เขาเปลี่ยนรถทั้งหมดในประเทศเขาก็อยู่ได้ 10 ปีแล้วนะไม่ต้องส่งออก เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นถึงบอกว่าธุรกิจรถของจีนเนี่ยยังไปต่อได้และรัฐบาลก็สนับสนุนแล้วโลกก็ต้องการนะครับ อีกอันนึงนะฮะคือตอนนี้เขาบอกว่าสินค้าจีนกำลังจะโดนกีดกันจากเขาเรียกว่า Western country ไม่ว่าจะเป็นยุโรปแล้วก็สหภาพสหรัฐอเมริกานะแต่ต่อไปจีนก็จะไปจับจากพวก global south นะก็คือประเทศที่เป็นกลุ่ม emerging market กลุ่มประเทศอย่างเราอย่างเช่นเนี่ยผมก็เอาตัวเลขมาแค่นี้ก็ 10 กว่าล้านคันแล้วนะแค่จะส่งออกอย่างเดียว แต่แน่นอนว่าจีนก็สามารถ ramp up ได้เป็นเกือบ 50 ล้านคันได้ ตอนนี้ยังผลิต 30 ล้านคันอยู่แต่ถามว่า demand 5 ล้านคันเนี่ยเพราะนั้นจีนก็จะโผล่มาอาเซียนเนี่ยรับแน่ๆนะไทยเราก็จะเห็นการมานะครับแล้วการกีดกันอย่างเงี้ยจริงๆประเทศไทยก็อาจจะได้ประโยชน์ เพราะที่เราจะมีโรงงาน EV นะสมมติ EV ส่งออกไปอเมริกา อาจจะโดนกีดกันส่งไปยุโรปกีดกัน เราก็อาจจะได้ประโยชน์ตรงนี้นะเพราะว่ายังไงจีนก็ต้องย้ายฐานการผลิต มาเพราะนี้ก็เริ่มสร้างแล้วในประเทศไทยนะครับ อ่ะอันนี้ผมให้ดูว่ายังไงธุรกิจจีนเนี่ยผมว่าเขาไปรอดนะถึงแม้ว่าจะโดนกีดกันถึงแม้ว่าตลาดอเมริกานะประมาณ 15 ล้านคันนะตลาดยุโรปประมาณ 14 ล้านคันนะก็ประมาณ 30 ล้านคันแล้วนะแต่ว่าจีนเขาเป็น domestic market ที่ค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้กังวลมากนะครับ อ่ะ อันนี้เรากลับมาเดือนที่ 11 เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าใครจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกรอบหนึ่งผมเรียกทรัมป์ว่าเทฟลอนทรัมป์นะ <laughs> ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับทรัมป์เนี่ยไม่ stick เลยนะไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาอะไรทั้งหลาย ยังกลับมาเป็นผู้สมัครประธานาธิบดีได้ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าไปดูจากกราฟด้านซ้ายเนี่ย The Economist ทำโมเดลออกมาบอกว่าโอกาสที่ทรัมป์จะชนะเนี่ยถึง 60% 2 ใน 3 นะครับ ตอนนี้อีกอันนึงอันนี้อาจจะน่าเชื่อถือนะ อันนี้เขาเรียกว่า มันมีนักคณิตศาสตร์คนหนึ่งชื่อเนทซิลเวอร์นะที่อเมริกานะแล้วเขาเว็บไซต์ของเขาชื่อ 538 ก็คือจำนวนของไอ้ electorate ทั้งหมดของทุกรัฐมารวมกัน แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้run ไปแล้วยังไงทรัมป์ก็ยังมีโอกาสชนะอยู่นิดหน่อย ผมไม่น่าเชื่อนะฮะคือขนาดเศรษฐกิจอเมริกาดีขนาดนี้ ถ้าเป็นปกติเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาดีขนาดนี้เนี่ยประธานาธิบดีที่อยู่เนี่ย ได้รับการเลือกตั้งชนะแน่นอน แต่กลายเป็นว่าไบเดนยังไม่ได้รับเครดิตเลยเศรษฐกิจอเมริกาดีแรงงานราคาแพงขึ้น แต่มันเป็นเรื่องเงินเฟ้อเรื่องหลาย ๆ อย่าง คือตอนนี้กลายเป็นว่าคนที่รวยเนี่ยคือคนที่ลงในหุ้นลงทุนในหุ้น NVIDIA เอาไม่ใช่ <laughs> จริงๆมันมีหลายหลายคนที่รวยนะแต่ว่ามันไม่เท่ากันมันมี inequality ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยก็เลยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ support โจไบเดนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทรัมป์จะกลับมา ค่อนข้างสูง และถ้าทรัมป์กลับมาเนี่ยน่ากลัวมาก ทรัมป์กลับมาบอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากจีนทั้งหมด 60% นะโอ้โห อันนี้ก็คือ หนักมากนะครับ ถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษี 60%แล้วก็ทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นใครก็ขึ้น 10%โอ้อันนี้ลำบากเลยนะ ตอนนี้ประเทศที่เป็นฐานการผลิตที่มารับจ้างจีนผลิตหรือบริษัทจีนเข้ามาใช้เป็นฐานการผลิตเนี่ย อันนี้อาจจะต้องลำบาก เพราะฉะนั้น นโยบาย China plus one นะที่บอกว่าทุกคนกระจายความเสี่ยงให้ไม่อยากจะผลิตแต่ China ลองผลิตประเทศอื่นเป็น China plus one มาอาเซียนไปเม็กซิโกอาจจะโดนนะเขาบอกรถทรัมป์บอกว่าถ้ารถของจีนไปผลิตที่เม็กซิโกแล้วเอาเข้ามาเนี่ยขึ้นภาษีเลย 200%ก็ไม่รู้ทำได้ไหมนะ แต่ว่าทรัมป์เขาพูดอะไรก็น่ากลัวเพราะว่ามันมีโอกาสทำได้นะฮะแล้วก็ เราอาจจะเห็นความน่ากลัวมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเดือน 11 เนี่ยจะเป็นเดือนที่ชี้ว่าเป็นลูกผีลูกคนสำหรับการค้าโลกนะครับ อยากจะยกตัวอย่างอันหนึ่งนะ สมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นพอเกิดกำแพงภาษีขึ้นเนี่ยกำแพงภาษีขึ้นมาเป็น 25% นะ ปุ๊บปี 2011 เนี่ยอเมริกา import พวกโซลาร์แผงเข้ามาประมาณ 60%จากจีน แต่พอปี 2012 เนี่ยมีการใช้กำแพงภาษีขึ้นมานะมีการตั้งภาษีนำเข้าขึ้นมา หลังจากนั้นยอดการนำเข้าจากจีน drop มาเหลือแทบจะเหลือศูนย์นะใน 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การนำเข้าจาก Southeast Asia นะหรืออาเซียนของเราก็คือเนี่ยฐานการผลิตของเราก็เป็นไทยเวียดนามมาเล Cambodia แต่จริงๆก็คือ เราไม่ได้ทำเอง <laughs> เราก็ สัญชาติจีนทั้งนั้นก็คือเป็นบริษัทจีนที่ย้ายมาตั้งในเมืองไทยนะซึ่งแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาจะมีการมาตรการการกีดกันเพิ่มขึ้นอีกบอกว่าคุณหลบเลี่ยงภาษีนะ แต่สิ่งที่ดีสำหรับเราก็คือถ้าอเมริกาออกกฎนี้มาเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราต้องผลิตมีการผลิต process ของการผลิตเนี่ยจะต้องมากขึ้นนะถ้าเขาบอกว่ามูลค่าในการผลิตเนี่ยจะต้องเกิน 35% นะจะนับว่าไม่ได้ทำในจีน ไม่งั้นนะของเราแค่มาประกอบปิดตา ปิดตาปุ๊บว่าเป็นของจีนปุ๊บก็จะโดนภาษีนะแต่ว่าต่อไปเนี่ยไม่ได้แล้วจะไม่โดนภาษีต่อไปจะไม่ได้แล้วต่อไปต้องมาผลิตจริงๆ มี value added มากขึ้น จริงๆจาก สงครามการค้าครั้งที่แล้วตั้งแต่ทรัมป์ทำมาเนี่ย นะจริงๆเขาบอกไม่ค่อยได้กระทบสินค้าจีนเท่าไหร่เพราะจริงๆจีนก็แค่ย้ายฐานการผลิตแล้วก็ส่งไปนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่จีนทำเยอะนะผู้ประกอบการจีนทำเยอะมีอยู่ 3-4 อย่าง อันแรกคือย้ายฐานการผลิตที่เราเห็น อันหนึ่งก็คือมั่วเลยบอกว่าอันนี้ไม่ได้มาจากจีน <laughs> ติดป้ายว่าไม่ใช่มาจากจีน อีกอันหนึ่งที่อันนี้ผู้ประกอบการไทยก็ชอบทำเขาชอบบอกว่าราคาลดลงไปนะราคาที่นำเข้าก็คือ เขาเรียกว่า misinvoicing ทำให้ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะอีกอันหนึ่งที่จีนทำก็คือค่าเงินหยวน ทำให้ค่าเงินหยวนอ่อนมาตลอดนะตอนนี้เขาบอกอ่ะแล้วถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษีมา 60% จะเกิดอะไรกับค่าเงินหยวนนะตอนนี้ค่าเงินหยวน1ดอลลาร์ประมาณ 7.2 หยวนนะ เขาบอกว่าถ้าเกิดทรัมป์ขึ้นภาษี 60%เนี่ย จีนคงไม่สามารถลดค่าเงินได้ 60%แต่เป็นไปได้ว่าจีนอาจจะต้องลดค่าเงินไปถึงเกือบ 20%นะจากเลเวลตอนนี้ที่ 1 ดอลลาร์ประมาณ 7.2 หยวน จะกลายเป็น 1 ดอลลาร์อย่างน้อยต้องเป็น 8 หยวนหรือ 8.50 หยวนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันกระทบแน่นอน และถ้าจีนค่าเงินอ่อน ก็มาตีตลาดเราอีกนะที่ผ่านมาก็คือคนจีนเขามี over capacity เขาผลิตได้เยอะ เขาก็มา flood ประเทศที่ อะไรมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาก็คืออย่างประเทศเรากลุ่มละตินอเมริกา แต่ว่าประเทศพวกเราก็เรื่องการผลิตก็จะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าโดนสินค้าจีนทะลักเข้ามานะครับอ่ะ Clean Tech เนี่ยเรากำลังบอกว่ารัฐบาลบอกว่าเราอยากได้ปีละ 5% growth ปีละ 5%แต่ปีนี้เนี่ย outlook เนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง 3%นะครับแต่ถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราไป Clean Tech เนี่ย มันสมมติ ผม imagine นะฮะว่าตอนนี้เรามีรถ อยู่ในประเทศไทยประมาณ 44 ล้านคัน แล้วมีแค่ไม่ถึง 1%เป็นรถไฟฟ้า แต่ถ้าเปลี่ยนรถทั้งหมดเป็นรถไฟฟ้าพรุ่งนี้นะฮะสมมติว่าผมบอกจีนี่บอกว่าเปลี่ยนรถทุกคนเป็นรถไฟฟ้าได้ ประเทศเราจะประหยัด เงินกว่า 1.2 ล้านล้านบาท นะฮะ1.2 ล้านล้านบาทมันแปลว่าอะไร แปลว่าประมาณ 6.6%รู้สึกเลข 66 มาเยอะนะฮะ ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ devil นะฮะแต่ว่า 6.6%นะฮะถึงของ จีดีพี เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่เปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราจะประหยัดค่าพลังงานถึง 6.6%เหมือนเราไม่ต้องทำอะไร รายได้เราอาจจะไม่เยอะแต่เราประหยัดไปเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็ช่วย จีดีพี เราได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เองก็เป็นอะไรที่ให้คิดว่า เราควรจะรีบเร่งไปสู่ Clean Tech 1 ช่วยประเทศ 2 ช่วยโลกนะ 3 ช่วยคนไทยนะครับอ่ะ ไปจบ ข้อสรุปแล้วกันนะฮะ ข้อสรุปเนี่ยผมว่าประเทศไทยโชคดีแล้วกันนะครับว่าเราเองก็เป็นฐานการผลิตด้าน EV ด้วยนะหลายคนก็บอกว่าสงคราม EV สงครามกำแพงภาษี EV เนี่ยเราก็อาจจะได้ประโยชน์นะเพราะเราสามารถส่งไปประเทศที่ 3 ได้ เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มมีรถไฟฟ้าจีนมาผลิตในประเทศไทยนะเรื่อง Clean Tech เนี่ยเราก็ต้องทำนะจริงๆเราสามารถลดราคาพลังงานได้เยอะ อันนี้เป็นสืบเนื่องมาจากคราวที่แล้วที่เราพูดถึง Data Center เราต้องมี Clean Energy เพราะฉะนั้น Clean Tech เนี่ยเราต้องพยายาม embrace มัน ต้องพยายามจับมันให้ได้นะครับ แล้วเราก็ควรจะใช้มันมากกว่านี้ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากนะทำไมแต่เราโซลาร์พาเนลยังน้อยอยู่นะก็อาจจะเป็นเรื่องกฎหมายมันต้องไปแก้กันนะแต่ต่อไปนักลงทุนต้องคิดแล้วว่าไอ้ China plus one เนี่ยมันจะกระทบยังไง แต่ผมว่าประเทศไทยได้ประโยชน์จาก China plus one เพราะยังไงเขาต้องมาย้ายฐานการผลิต มาในอาเซียน แต่ว่าเราเองต้องทำตัวให้ attractive อย่างที่บอกว่า เราต้องทำให้น่าสนใจ คนก็จะได้ย้ายเงินย้ายคนมาอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นใน Clean Tech War เนี่ยเราต้องพยายาม capture trend นี้ให้ได้นะครับ ส่วนในอาเซียนเองเนี่ยอยากให้มองว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเขาทะเลาะกัน แต่ถ้าเราไปเป็นประเทศเดียวเนี่ยมันเหมือนไม้ก้ามเดียวคนก็หักเหมือนตะเกียบตอนเราเรียนหนังสือเด็กๆนะแต่ถ้าเรารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นอาเซียนเป็น10ประเทศเนี่ยเราเริ่มมี clout แล้วเราเริ่มมี power แล้วในการ negotiate นะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าผลิตในอาเซียนนะไม่ว่าอาจจะมีต้นน้ำอาจจะ let's say อินโดมีแร่ธาตุนะสิงคโปร์มี finance นะฮะเรามีด้านการผลิตเรามี clean tech เรามีพลังงานสะอาดเราอาจจะช่วยกันได้เรามองตัวเองเป็น unit แต่ตอนนี้อาเซียนของเราก็อย่างที่ทราบกันมันก็เป็นแค่ชื่อถ้าจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกันเลยแค่มาอยู่ใกล้ๆกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นอันนึงที่ผมว่าถ้าอาเซียนรวมพลังกันได้เนี่ยแล้วมองเราเป็น unit เราเป็น unit ที่มีคน economic unit ที่มีคน600ล้านคนเรากำลังโตกำลัง เศรษฐกิจกำลังโตนะครับและอายุเราก็ยังเด็กอยู่ยกเว้นประเทศไทยนะส่วนใหญ่ประเทศอื่นเขาประมาณอายุเฉลี่ยประมาณ20กว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันมี power เราเป็นทั้งฐานการผลิตเราเป็นทั้งตลาดที่สำคัญ แต่อาเซียนเนี่ยต้องมีบทบาทมากกว่านี้นะครับ